ดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็พบกับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ วันนี้ก็พามาตกปลาเหมือนเดิม เหยื่อก็เป็นเขียดอัคคีนะครับ มีตัวเป็นโดนนะ ก็สภาพหมายก็เป็น บ่อนะครับ ที่เขาจกหน้าดินไปนะตักหน้าดินไปแล้วก็น้ำมันท่วมแล้วก็ยุบไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองตีดู เผื่อจะมีตัวมากัดครับ แต่มีปลาขึ้นนะ มีปลาขึ้นจิบ ลมแรงหน่อยนะครับวันนี้ ตีไปเพราะเหยื่อตกปล่อยให้จมนะครับ ปล่อยให้จมถึงพื้นนะแล้วค่อยเจิกมาครับ กระโดดปลายคัน เจิกแล้วก็ปล่อยให้ตกนะครับ เจิกปล่อยตกแล้วเก็บสายนะครับ เดี๋ยวถ้าผ่านหน้ามีตัวมันชาร์จแน่ ตีแล้วเลาะชายป่านะครับ ยัด ตียัดตามมุมสระนะ เวลาปลามันจิบเราตียัดไปเลยนี่ขึ้นจิบเลยครับ นี่ครับ เราตีมันเลยไปก่อนเลยนะ ปลามันจิบนะครับ เราปล่อยเหยื่อตกเลยนะ พอถึงพื้นนะครับค่อยๆยก เก็บสายแล้วยกนะครับ เก็บสายแล้วก็เจอสร้าง action ให้เหยื่อนะครับ บางทีปลามันขึ้นแล้วมันลงอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ย บางทีขว้างไปนี่มันไล่งับเลยนะ จังหวะเหยื่อมันตกนะครับ ลอง jerk ดูนะครับ jerk แล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยตัวเก็บสายนะ แล้วเจิกขึ้น แล้วก็ปล่อยตกครับ ต้องใจเย็นนะ ถ้าไปฟุกๆนี่ ปากท่อนึงนี่ หมดฝูงเลยนะ คาบวิ่งเลยอะเม็ดอยู่ไหนเนี่ย เข้าชาย ริมแล้วนะครับ วิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ ไม่รู้ออกไหนนะ มันเข้าริมแต่ไม่รู้ไปมุ่นอยู่ไหนนะ ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด ไป ไป อยากไปไปเลยอ่ะ หยุดเมื่อไหร่ค่อยเจอกัน โอ้โห ไปถึงไหนเนี่ย อ้าว หยุดแล้วนะครับ เข้ากลับจะเข้าป่านะ เฮ้ย เหมือนตัวเหมาะเลย วิ่งเข้าป่า โอ้ย ตัวดีนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยใสดีนะครับ มีขึ้นมันขึ้นอยู่ตรงชายนะฮะ เนี่ยมันขึ้นอยู่ตรงมุมนี้นะครับเนี่ย ใสพอได้เลยนะตัวเนี้ย3 ขีด เขียดอัคคี แจ๋ว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดขันว่ะ ขันโค้งๆเหมือนสู้เลย มาไม่ทัน นี่เอาจนได้ครับยั่วไปยั่วมา โอ้โหวิ่ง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  เฮ้ยตัวสวย โหไม่มิ่นจัดเลยจี้ ฮะ
ส่งนานไม่ได้แล้วส่งนานแล้ว
นี่ ติดหน่อยเดียวเองเนี่ยนะ
อ้วนดีนะ
ตัวอ้วนดิ
มาอ้วน
ปลาตัวสั้นอ้วนตุบเลย นี่ครับเลาะชายป่านะนี่ ส่งแป๊บเดียวเอง ติดหมิ่นนะครับแผลมุมปาก
นี่แกะง่ายนะ
ปากฉีกแล้ว โชกุนเบอร์11นี่ แจ๋ว ดูดิ
หยุดละ
ฮะ
หยุดละ
หยุดยัง ไปถึงไหนแล้วล่ะออกกลางแล้วดิ
นี่ไปนี่
โอ้โห วิ่งจูดเลย โน่นข้ามฝั่งขึ้นนาไปแล้วกูว่าเข้ามัน
เอาเลย
โอ้โห บ้าโอ้โหไม่รู้จะส่งไปถึงไหน
โอ้ไปนู่นนะ
อุ้ย
วิ่งมา
โอ้ ออกกลางออกกลางเฮ้ยน่าดูนะ สามไม้โดนเลยว่ะ
เกียร์เกียร์
เฮ้ยอ้วนนะไหนดูดิ
เกียร์
เฮ้ยตัวดีป่ะ โอ้โหกลืนลงคอเลยเนี่ย นี่
โอ้ตายใช่ไหมตัวนี้
คอกุ้งเลย
ปล่อยนานจัด
ก็บอกให้มันวิ่งนะตัวขาวจั๊วเลยป่าเฮ้ย
จะแก้ไงเนี่ย ถ่ายถึงไส้เลย
ขีมอยู่นี่นี่หมอขีมนี่
ไปแล้วไปแล้ว
กินอีกแล้วเนี่ย ไหน
ไม่ไปครับยัง
ไหนวะเม็ดมันอยู่ไหนอะ ไหนฟองอยู่ไหนล่ะเฮ้ยยังไม่เห็นฟองเลยนะ
นั่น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  ปลาอะไรวะไม่มีฟองอ่ะ
ไอหมอล่ออีกแล้วมั้ง ไอหมอเลยนิน
นี่ไปละ
โอ้ยเฮ้ยแต่นี่วิ่งปูดเลย
ไม่มีฟองอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่มีฟองอ่ะปลานินเมา
นี่
ยี่ได้ปลานินไปตวงแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ปล่อยเต็มที่เขาเลย
หยุดแล้วมั้ง ดูแล้ว ยันกระเพาะมั้ง โอ้โห
ปลาอะไรวะ
เฮ้ยปลานิล ปลาช่อน แหม่ นี่โอ้โห
เคียร์อาคี
<laughs>
ตัวไอ้เจาะไอ้เจาะ
แดดเดียว
โอ้กินที่ไผ่อีกอะ
โอ้โห ยันไส้อ่ะ
กินลูกไปก่อนเดี๋ยวแม่มาที่หลัง
<laughs> หมดฝูง สองไม้กัดสามไม้กัดเนี่ยไหนเม็ดอยู่ไหน วิ่งเปล่า
วิ่งมานี่ละ
เฮ้ยวิ่งออกกลางว่ะ เนี่ยมันตียัดมุมนะครับพอกัดปุ๊บ วิ่งออกกลางเลย วิ่งมา
นี่ครับ
หยุดแล้ว อือฮึ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยคันเฮ้ยกดคันเฮ้ยกดคันเฮ้ย
ปักเขาให้ ตัวไม่ใหญ่
หมดฝูง
ใส่ปลาเกลือ
อีฝูงเนี้ยหมด <laughs> สองไม้กัดหนำไม้กัดเฮ้ย
ใส่ปลาเกลือ
โอ้โห ไม้แผลทั้งตัวเลยแล้วเนี่ย เนี่ย โดนลอดอะไรมาเนี่ย เจอเคียร์คีก็จบ เรียบร้อย โอ้โห ฮอตจัดเลย วิ่งไปไหนแล้วอ่ะ ปลาหมอเรืออะไรเนี่ย ขายไปแล้วบ้างเนี่ย โอ้ยยังไม่ขายไปตึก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  เหมือนปลาหมอเลยเม็ดอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยหุย หุย ปลานิล เฮ้ย เฮ้ย ปลานิลกินเขียดเขาแล้วครับ นี่ มาเรื่องแล้วเขียดอัคคี ปลานิลล่อก็ให้ ถึงว่าดิตึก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 เม็ดก็ไม่มีฟองก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนี่ครับ ปลานิลครับ ปลานิลกินเขียดเขาแล้ว เขียดอัคคีมีตัวเป็นโดนครับผม หมาน ปลาเริ่มขึ้นนะครับแดดเริ่มออกแรงลมเริ่มเบานะปลาเริ่มขึ้น หนาตัวนะครับ แต่ตรงกลางมันลึกนะชายๆยังไม่ขึ้นกัดลูกปลานะครับ เฮ้ย ปลาอะไรเนี่ยอย่าบอกนะกัดเลยอะ ตัวบ่อล่อละมั้ง โอ้ตัวเล็กโฉบนะครับเม็ดขึ้นนู่นเลยอุ้ย ตามมากัด ตามมากัดเลยนะครับดู วิ่งอีกแล้ว คาบแล้ววิ่งนะครับ เม็ดไม่เห็นนะไม่เห็นฟอร์มไม่เห็นเม็ดเลยนะ ยังไงเนี่ยวิ่งออกกลางยังไงเนี่ย เหมือนปลาหมอเลยครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กัดแล้วย้อนนะครับกัดแล้วย้อนกัดแล้วย้อนนะครับ ตัวไม่โตนะครับ นี่ครับโอ้โห ปลาเข็มอีกแล้วครับ ตีไปจึ๊บ กัดแล้ววิ่งเข้ากลางเลย สายแว้นครับผม โอ้ จังหวะเจอขึ้นไอ้เหี้ยปล่อยยังวะนะ ยังไม่ปล่อยนะยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อย เต่าอย่าเพิ่งวางนะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ใหญ่วะ
ไม่รู้ว่ามันกัดสถานมือเลยจังหวะเจอขึ้นอ่ะ กลัวจะคายอะดิ
ปลากดก็มีนะปลากดตัวใหญ่อย่างนั้นนะ
กัดจังหวะตึกยังไม่เห็นฟองเลยตื้อๆเนี่ย โอ้โห โอ้โหแอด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 
เออ
เน่เน่ มาแล้วครับ
ไหนดูดิ
อ้วนตึบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเปิดกล้องถ่ายอยู่นี่ มาอีกแต้มแล้วควางปุ๊บ กัดปั๊บ
ยังไม่มีใครไปคว้างแล้วมั้งผมดูแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เนี่ย เห็นเปล่า
เออว่าตัวดีว่ะ
เออเห็นเปล่าเห็นเปล่าไม่ได้โกหก
ตามไป
เฮ้ย มัวเผาปลาอยู่นั่นเนี่ยจะตีให้เสด็จจะเดา
<laughs>
โอเค
ครับครับ
เป๊ปซี่มาด้วยนะมา เป๊ปซี่ขวดเล็กอ่ะ
เอาไปพี่ ได้แล้วขวดใหญ่ไปเราแช่ฟิตไป
บ้าเอาขวดเล็กดิเอาเป๊ปซี่ใส่แก้วอ่ะน้ำแข็งใส่แก้วเดี๋ยวมาเอาตังค์นี่แล้วก็ เอาแยกน้ำมาเอาแยกน้ำมา
อ่า ครับครับครับ
ครับ
เออ
นี่ครับ คว้างไปปุ๊บเหยื่อตกถึงพื้นพอเจอขึ้นกัดเลยนะครับ มันขึ้นจิบนะ ตัวอ้วนนะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่อ้วนตึ๊บเลยครับ แจ๋ว แลลลี่แลลลี่
ตรงเนี้ย
นะเม็ดนะ เข้าป่าละมั้ง ส่งนานไม่ได้แบบเนี้ย
ตัวลูกเล็กเลยวะอันนี้ไง
มันมีหลายลูกกูบอกแล้วเข้าป่า ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย ดีดิ ว้าว เอ้ย ไอ พี่ครับอันนี้เรียกปลาอะไรครับ ก็อันนี้ครับมันเป็น ชายป่านะ ตียัดไปเลยครับ ล้วงไปเลย โอ้โหไม่กล้าส่งนานนะครับเดี๋ยวเข้าป่า หนูดขาดไปแล้วไอตัวฮอต นี่ครับสายสวยนะมาสัก4 ขีดครึ่งโลได้ปลาตอนนี้ หมิ่นนะครับ ทะลุขอบปากบนเลยนะครับ
ลูกเล็กพวกตะกอนอ่ะ
นี่ ใหญ่
ใหญ่ไง
แจ๋วเขียดอัคคี แจ๋วเลยครับ หมายก็เป็นอ่างเก็บน้ำอีกแล้วนะครับ นี่ครับผลงานเขียดสดนะครับ นี่ เขียดอัคคีนะครับปลานิลยังโดนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินครับช่องนี้มีผลงานแน่นอน เขียดสดไม่อดตายนะครับ มีตัวที่สวยมา2ตัวนะครับแล้วก็ปลานิลแล้วก็สายแว้นนะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ